เราสร้างไว้อย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้น ถ้าทำบาปความชั่วทำให้เกิดทุกข์ เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ทำความดีทำให้เกิดความสุข ก็จะได้ความดีตอบสนองในทางที่ดี หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป วันนี้จะเล่าเรื่องของแรงกรรมให้ฟังค่ะ ว่ากันว่าเรื่องตายแล้วเกิด เกิดแล้วตายเนี่ย เป็นเรื่องของบาปบุญหนุนนำ เวรกรรมที่มนุษย์ได้ก่อไว้ ซึ่งจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ทำไว้มากจะส่งผลไปหลายชาติ ทำไว้น้อยก็ส่งผลน้อย แต่ไม่ว่าจะเป็นอำนาจบาปหรือว่าอำนาจบุญก็ตาม ย่อมส่งผลไปตามอำนาจของสิ่งนั้น นี่ในมุมมองของพวกที่เชื่อเท่านั้น ส่วนพวกที่ไม่เชื่อก็ยังคงทำในสิ่งที่เขาอยากทำต่อไป โดยไม่คำนึงผลกระทบต่อใครในสิ่งที่ตัวเองทำ ว่าใครจะได้รับความเดือดร้อนทุกขเวทนาแค่ไหน เพราะว่าเขาไม่เชื่อเรื่องบาปบุญมาตั้งแต่ต้นแล้ว อันนี้จะไปตำหนิเขาก็ไม่ได้ คุณคำหนึ่งที่เล่าเรื่องนี้ บอกว่าอยากจะเล่าให้กับคนที่เชื่อฟังค่ะ ส่วนคนที่ไม่เชื่อก็แค่นั่งฟังแล้วก็หัวเราะกันแบบขำๆก็ไม่ว่ากัน แกเล่าว่าเรื่องเนี้ยเกิดขึ้นกับนายอุทัย นายอุทัยนามสกุลอะไรก็ไม่รู้ ใครๆก็เรียกแกว่าตาอุทัย เพราะแกอายุเยอะแล้ว เป็นคนหางดงจังหวัดเชียงใหม่ นิสัยของแกก็ชอบทำบุญสุนทาน แต่ว่าก็ไม่ถึงขนาดทำทุกวันทุกที่หรอก แต่แกก็พยายามจะหาโอกาสทำทุกที่ที่มีโอกาส เพราะว่าฐานะของแกไม่ได้ร่ำรวยอะไรนัก และความชอบอีกอย่างหนึ่งของแก ซึ่งขัดกับนิสัยชอบทำบุญ นั่นก็คือแกชอบดื่มเหล้าค่ะ มีอยู่คราวหนึ่งตาอุทัยเนี่ยก็นั่งกินเหล้ารวมกลุ่มกับพรรคพวก อยู่ๆก็มีเสียงเอะอะโวยวายโครมครามดังมา พอหันไปดู แกก็เห็นว่ามีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง เนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยเลือด วิ่งโซซัดโซเซมาที่วงเหล้า มารู้ทีหลังว่าเด็กหนุ่มคนนี้หนีมาเป็นคนต่างถิ่น แล้วก็โดนหนุ่มพื้นที่ที่หน้าตาคุ้นเคยกันดี 3-4 คนเนี่ยถือมีดถือไม้วิ่งหวดกันมาติดๆ ไอ้หนุ่มต่างถิ่นก็วิ่งเซเข้ามาในวงเหล้าจนคนอื่นแตกตื่นกันไปหมด เวลานั้นตาอุทัยก็เหลือไปเห็นหนุ่มคนหนึ่งเงื้อมดาบขึ้นมาหมายจะฟันคอไอ้หนุ่มต่างถิ่นที่กำลังพยายามจะเอาตัวเองลุกขึ้น เสียงวีดว้ายดังไปทั่วบริเวณแต่ไม่มีใครสอดมือเข้าไปช่วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่าไม่ว่าใครเนี่ยก็ห่วงเรื่องความปลอดภัยของตัวเองไว้ก่อน แต่ไม่ได้หมายความว่าคนในสังคมเนี่ยจะเพิกเฉยกับเหตุการณ์แบบนี้ ปรากฏว่าเวลานั้นเองตำรวจก็เข้ามาระงับเหตุ เพราะมีผู้หวังดีแจ้งไป ต่างฝ่ายต่างถึงได้เลิกราต่อกัน หลังจากวันนั้นก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ตาอุทัยเองก็ไม่ค่อยจะตั้งวงกงเหล้ากันอีกแต่แกเนี่ยก็จะมานั่งกินอยู่คนเดียวในบ้านตามโอกาส ดูเหมือนโอกาสของแกเนี่ยชักจะมีถี่ขึ้น บางทีถึงขั้นตอนเย็นเนี่ยไม่ยอมกินข้าวกินปลา พอตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็หาเรื่องบ่นด่าลูกหลานแล้วก็คนรอบข้างไอ้เรื่องที่แกบ่นอยู่เป็นประจำเนี่ยก็คือแกบอกว่าในหมู่ลูกหลานของแกเนี่ยต้องมีใครสักคนที่ปลอมตัวนุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงไปยืนอยู่ตามพุ่มไม้บ้างข้างบ้านบ้างเวลาที่แกกินเหล้า แต่ก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของแก เพราะแกขี้เมาอาจจะเพี้ยนเพี้ยนไป วันหนึ่งแกก็มีปากเสียงกับลูกหลานอีกจนได้เมื่อบรรดาลูกหลานเนี่ยรุมกันต่อว่าแกเพราะว่าแกเนี่ยดันไปตัดต้นไม้พุ่มไม้ออกจากหน้าบ้านข้างบ้านซะเตียนโล่งไปหมด เหตุผลที่แกอ้างถึงก็คือแกไม่ได้ประสาทไม่ได้บ้าแต่แกเห็นใครคนนึงไม่รู้นุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงในมือเนี่ยถือสามง่ามยืนลับๆล่อๆกวนประสาทเดี๋ยวผุดเดี๋ยวโผล่บังอยู่หลังพุ่มไม้ต้นโน้นทีต้นนี้ที ลูกหลานได้ฟังแล้วก็หยุดต่อล้องต่อเถียงเพราะว่าคิดว่าอาการทางประสาทของแกเนี่ยคงจะหนักขึ้นก็เลยปรึกษาหารือกันแล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าควรจะนำแกเนี่ยไปส่งโรงพยาบาลก่อนที่อาการจะกำเริบหนัก แต่แกก็ไม่ยอมไปลูกหลานก็เลยต้องตามใจ หลังจากนั้นนานพอสมควรก็ไม่เคยได้ยินว่าเหตุการณ์อะไรแปลกๆเนี่ยจะเกิดขึ้นกับแกอีก แต่ว่าเรื่องกินเหล้าของแกก็ยังคงกินอยู่อย่างสม่ำเสมอ และแล้ววันหนึ่งก็มาถึงปรากฏว่าแกกินเหล้าอยู่ดีๆก็เกิดน็อกล้มหงายหลังตึงเลือดออกปากออกจมูกลูกหลานต้องช่วยกันหามส่งโรงพยาบาลพอรุ่งขึ้นอีกวันถึงตอนบ่ายหมอก็มาแจ้งกับญาติว่าแกสิ้นใจอย่างสงบตอนบ่ายวันนั้น เมื่อเป็นอย่างนั้นบรรดาญาติพี่น้องก็ได้นำศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลตามประเพณีที่วัดใกล้บ้าน การสวดบำเพ็ญกุศลศพเป็นไปอย่างปกติถูกต้องตามประเพณีปฏิบัติทุกประการแต่มีเรื่องหนึ่งที่ผิดปกติธรรมชาติเกิดขึ้นเมื่อตอนพิธีสวดดำเนินมาถึงคืนที่สองขณะที่แขกเหรื่อเนี่ยมาร่วมงานกันกำลังพนมมือนั่งฟังพระคุณเจ้าสวดพระอภิธรรมอย่างตั้งใจอยู่ เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงประหลาดเมื่อฟังอย่างตั้งใจสังเกตดีๆก็รู้ว่าเป็นเสียงเคาะ เคาะเบาๆมาจากด้านในของโลงที่ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ บางคนก็ดูเหมือนว่าจะไม่ได้ยินเพราะว่านั่งหลับตาพริ้มนั่งฟังสวดอย่างตั้งใจ แต่บางคนที่ได้ยินคล้ายๆกันก็หันมามองหน้ากันในเชิงถามว่านั่นเสียงอะไร พอผ่านไปสักพักโดยที่ไม่มีใครถามอะไรกันเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกแต่คราวนี้ดังขึ้นชัดกว่าเดิมแล้วก็เคาะถี่ขึ้นกว่าเดิมไม่มีใครหันมามองสบตากันถามคำถามกันอีกแล้วทีนี้ต่างคนต่างก็ลุกขึ้นวิ่งหนีไปทางที่ตัวเองถนัดไม่ใช่ญาติโยมเท่านั้นแม้แต่พระคุณเจ้าที่กำลังสวดอยู่ก็ไปนั่งรวมกันเป็นกองแม้กระทั่งตัวสัปเหร่อเองยังวิ่งหนีไปกับเขาตั้ง 4-5 ก้าวจู่ๆก็หยุดวิ่งหันกลับมามองที่โลงอาจจะเป็นเพราะสำนึกในหน้าที่หรือว่าเป็นสัญชาตญาณของการเป็นสัปเหร่อก็ไม่รู้ เขาค่อยๆเดินกลับไปที่โลงค่อยๆเอื้อมมือไปแตะที่โลงเสร็จแล้วในโลงก็มีเสียงเคาะกึกกึกกักกักออกมาอีก คราวนี้สัปเหร่อหันไปมองซ้ายมองขวาเรียกชายฉกรรจ์ที่อยู่รายรอบหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีเด็กวัดบางคนอยู่ด้วย แกก็ค่อยๆพยักหน้าเรียกเชิงเป็นสัญลักษณ์ให้ทุกคนมาช่วยกันยกโลงลงมาตั้งที่พื้น เมื่อทุกคนตั้งตัวตั้งสติได้แล้วก็ไปช่วยกันยกโลงลงมา และเมื่อเปิดโลงออกทุกคนก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามาห้อมล้อมภาพที่ทุกคนเห็นพร้อมกันก็คือตาอุทัยเนี่ยมีท่าทีระโหยโรยแรงฟื้นอยู่ในโลงนั่นแหละ เมื่อถูกประคองให้ลุกนั่งก็มองมองไปรอบๆตัวอย่างงงๆสองคืนแรกที่แกหยุดหายใจไปจะเรียกว่าตายแล้วฟื้นก็ไม่ผิด เรื่องนี้หนังสือพิมพ์ตีข่าวเกลียวกราวกันพอสมควรในปี 2520 กว่าๆแต่ก็ไม่สามารถเรียกความสนใจจากประชาชนได้มากเท่าที่ควร อาจจะเป็นเพราะว่าคนเนี่ยไม่ค่อยเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษเรื่องตายแล้วฟื้นก็เป็นไปได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมีข่าวยานสกายแล็บขององค์การนาซาที่ถูกปล่อยลงมายังพื้นโลกตอนนั้นได้รับความสนใจและก็โด่งดังมาก หลังจากนั้นก็มีเรื่องที่ตาอุทัยเล่าให้ญาติคนสนิทฟังหลังจากที่แกตายแล้วฟื้นแกเล่าว่าหลังจากที่แกน็อกหมดสติร่างของแกเนี่ยก็ร่องรอยไปในอากาศเหมือนกับว่าฝันไปแต่ก็ไม่ใช่เรื่องจริงก็ไม่เชิงยิ่งตอนอยู่โรงพยาบาลเนี่ยเห็นลูกหลานร้องไห้เห็นหมอยืนชุมนุมกันแกก็สะกิดทักใครต่อใครแต่ก็ไม่มีใครหันมามองแก ในที่ที่แกไปเนี่ยมืดบ้างสว่างบ้างมีต้นไม้อยู่ปะปลายมีบ้านเรือนอยู่ห่างๆกันแต่ว่าผู้คนมีไม่มากแต่ว่ามีสองคนนุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงถือหอกสามง่ามมีลักษณะท่าทางเหมือนกับคนพวกที่ไปลับๆล่อๆหน้าบ้านแก ตอนที่แกนั่งกินเหล้านั่นแหละ แต่ว่ามีคนใหม่มาเพิ่มอีกสองคนร่างกายกำยำโตเท่ากับสองคนแรกสองคนหลังเนี่ยโผล่มาจากที่ความมืดที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นที่ที่แกไม่เคยเห็นมาก่อนรู้แต่ว่าตอนนั้นน่ะแกกลัวมากผู้ชายคนที่มัดผ้าประเจียดหัวกะโหลกเล็กๆที่แขนเดินมาหาแกแล้วก็ถามผู้ชายสองคนแรกว่า ไม่ผิดนะ ชายสองคนก็บอกว่า ไม่ผิดครับ ว่าแล้วชายที่ผูกผ้าประเจียดก็เดินไปยังชายร่างใหญ่ที่มาด้วยกันที่เขาสวมอะไรสักอย่างไว้บนหัว เสร็จแล้วชายที่คาดผ้าก็ส่งสมุดเล่มใหญ่ให้กับชายที่สวมเขาสัตว์นั่นแหละ ชายสองคนก็ซุบซิบซุบซิบกันแล้วก็เดินมาหยุดที่ต่อหน้าตาอุทัย ผู้ชายสวมเขาสัตว์ลักษณะเป็นหัวหน้าก็ถามตาอุทัยว่า ชื่ออะไรอะเราอะ ฉันชื่อ อุทัยครับ ชื่ออุทัย แล้วนามสกุลล่ะ ตาอุทัยแกก็บอกนามสกุลแกไป ชายผู้เป็นหัวหน้าก็ก้มดูนิดนึงแล้วก็หันไปบอกกับผู้ชายที่โพกผ้าประเจียดว่า ผิด ผู้ชายสองคนชี้ให้ก้มดูที่สมุด ผิดตรงนี้ สองชายร่างใหญ่ก็มองสองชายแรกแล้วก็พูดว่าผิดตัวให้พากลับไป พอได้ฟังตาอุทัยก็แน่ใจขึ้นมาทันทีว่าตัวเองเนี่ยตายแล้ว เสร็จแล้วแกก็รู้สึกหิวข้าวหิวน้ำขึ้นมาทันที อ่อนเรี่ยวอ่อนแรงเหมือนจะก้าวขาไม่ไหว ผู้ชายที่มีเขาก็พูดต่อว่า ดีนะที่ส่งไปถึงผู้ใหญ่ก่อน เอาละ พากลับไป แต่ก่อนกลับเนี่ยเหมือนเดิมพาเที่ยวดูรอบๆซะหน่อยพ่อเอาเป็นแค่ตัวอย่าง เสร็จแล้วผู้ชายสองคนหลังก็จากไป แล้วก็ให้ชายสองคนแรกเนี่ยจูงไปเหมือนเดิมโดยขณะที่ตาอุทัยบอกว่าเหนื่อยเหลือเกินสายตัวแทบขาดหิวก็หิวตลอดสองข้างทางเนี่ยมีผู้ชายสองคนพาเดินไปมีแสงสว่างรำไรรำไรอยู่เฉพาะแค่ทางเดินเท่านั้น แต่ว่าสองข้างทางก็ยังมีโต๊ะ บนโต๊ะเนี่ยมีข้าวปลาอาหารข้าวหวานผลหมากรากไม้นานาชนิดวางไว้บนโต๊ะ ตาอุทัยก็จะหยิบมากินถูกชายสองคนปัดมือไว้ว่าอาหารเหล่านี้มีเจ้าของแล้วเขาใส่บาตรมา ถ้าเขามาเขาก็จะได้มากินของเขา ตาอุทัยเนี่ยก็พูดสวนกลับไปเหมือนกับโมโห อ้าวแล้วของผมล่ะผมก็ใส่บาตรมาเหมือนกันนะ อ่ะมีแน่แต่ว่ายังไม่ถึงเดี๋ยวข้าจะพาไป ผู้ชายก็บอกอย่างนั้นแล้วก็ใช้ด้ามหอกกระทุ้งหลังให้เดินต่อ พอเดินไปได้หน่อยเขาก็พูดกับผู้ชายคนหนึ่งที่นั่งแทะข้าวโพดหน้าตาผู้ชายคนนั้นดูคุ้นๆเขาก็มองมาอย่างเป็นมิตร ตาอุทัยก็ขอเขากินข้าวโพดเขาก็ยื่นมาให้พร้อมกับน้ำตาอุทัยก็มองหน้าผู้ชายสองคนที่คุมตัวไปว่าจะเอาได้หรือเปล่า พวกเขาก็พยักหน้าแล้วก็บอกว่ากินได้ถ้าเจ้าของเขาเต็มใจหรือว่าอนุญาตอาจจะเคยผูกพันกันมาด้านใดด้านหนึ่ง แกก็กินข้าวโพดไปหนึ่งฝักกับน้ำอีกหนึ่งจอก ตาอุทัยก็เริ่มรู้สึกคุ้นหน้าคุ้นตาหนุ่มคนนั้น เพิ่งมาสังเกตอีกทีก็ตอนรู้สึกสบายท้องอิ่มขึ้นมาแล้ว ใครจะไปนึกว่าผู้ชายที่ให้ข้าวโพดคนนี้ก็คือหนุ่มต่างถิ่นที่ตาอุทัยแอบช่วยให้รอดพ้นจากคมดาบของไอ้หนุ่มเจ้าถิ่นที่อำเภอหางดงนั่นเอง เอ๊ะอะไรกันเนี่ย สิ่งเล็กๆน้อยๆที่แกเคยทำขึ้นในสมัยตอนเป็นมนุษย์ มันส่งผลผูกพันกันมาได้ถึงขนาดนี้เชียวหรอ ผู้ชายสองคนก็คุมตาอุทัยมา ก็ชวนให้เดินต่อไปดูสิ่งต่างๆในบริเวณนั้น ตาอุทัยก็พูดกับตัวเองว่า กูนึกว่าจะมีแต่ในหนังนะเนี่ย เสร็จแล้วตาอุทัยก็เล่าเรื่องให้หลานสาวฟัง ว่าให้เก็บไว้เป็นความลับ เมื่อผู้ใหญ่บ้านคนหนึ่งที่ตายไปก่อนหน้านั้นน่ะไม่นาน ผู้ใหญ่คนนั้นน่ะถูกทรมาน โดยถูกบังคับให้กินเงินเป็นแบงค์20แบงค์ร้อยม้วนเป็นก้อนๆกลมๆใส่ปากให้เคี้ยว ถ้าคายก็จะถูกเฆี่ยน เสร็จแล้วตอนกินแบงค์20เนี่ยก็จะถูกนาบด้วยเหล็กร้อนๆ20ที แบงค์ร้อยก็100ที แหกปากร้องโอดโอยอย่างน่าเวทนา จากนั้นชายสองคนก็คุมตาอุทัยเนี่ยไปพักกินข้าวที่ใต้ต้นไม้ที่หนึ่ง ที่ตรงนั้นน่ะมีคนรับใช้อยู่ คนเหล่านั้นจะผลัดกันเอาอาหารมาเสิร์ฟให้ จนถึงจานหนึ่งเนี่ยมีหมูสามชั้นดิบวางอยู่ ตาอุทัยก็ถามว่า หมูดิบๆแบบเนี้ยใครเขาจะกินกันลง ใครนะช่างอุตริ เอาหมูดิบใส่บาตรมา ผู้ชายสองคนที่ได้ฟังก็มองหน้ากัน ผู้ชายคนหนึ่งก็ยกกระมังมาตรงหน้าตาอุทัย อ้าว ดูซะ เผื่อจะจำได้ ตาอุทัยก้มดูในกระมัง ภาพหนึ่งก็ปรากฏขึ้น มีผู้ชายคนหนึ่งในชุดชาวนานั่งอยู่ในศาลาริมทาง ตอนเช้าบริเวณข้างๆเนี่ยก็มีเครื่องมือการเกษตรอยู่รอบๆด้วย ผู้ชายคนนั้นก็คือตาอุทัยนั่นแหละ สักครู่ก็มีพระบิณฑบาตผ่านมา ผู้ชายคนนั้นก็เหมือนกุรีกุจอหาของใส่บาตร แต่ว่าเนื่องจากหนทางตรงนั้นน่ะเป็นทางไปนา ร้านค้าก็ยังไม่เปิดขาย เพราะว่ายังเช้าอยู่ ผู้ชายคนนั้นก็เหมือนจะรีบกลัวไม่ทันพระ ก็เลยคว้าหมูดิบๆที่ห่ออยู่ในใบตองเนี่ยใส่ลงในบาตรพระ ตาอุทัยก็ถอนหายใจเฮือก ยกมือไหว้ชายสองคนนั้นปลกปลกปากก็พร่ำบอกว่าไม่ได้ตั้งใจ ชายสองคนก็บอกตาอุทัยว่า อะไรก็แล้วแต่จะมากหรือน้อย ถ้าใส่บาตรมาเนี่ยก็มีผลสืบเนื่องมาทั้งหมด เราก็ต้องรับเอา จะจัดการยังไงก็สุดแท้แต่เรา เพราะว่าพระที่รับบาตรเนี่ยท่านไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธหรือว่าร้องขอได้ ท่านเป็นเพียงสะพานบุญให้เราไปต่อ อย่างที่มุ่งหวังและปฏิบัติไว้แล้วเท่านั้น เรื่องนี้หลังจากตาอุทัยแกฟื้นจากความตาย แกก็เร่งทำบุญใส่บาตรอย่างหนัก จนลูกหลานหลายคนเนี่ยทำอย่างแก คุณคำนึงบอกว่า เรื่องเนี้ยขอนำมาถ่ายทอดให้ฟังเพียงเท่านี้ เผื่อบางทีจะมีคนเชื่อเรื่องบาปเรื่องกรรมบ้าง แต่ใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร ขอเคารพในความคิดของแต่ละท่านไม่ว่ากัน ก็สุดแท้แต่ท่าน เพราะว่าขนาดครอบครัวของตาอุทัยเนี่ย ก็ยังถูกเรียกว่าพวกบ้าทำบุญ มากระทั่งจนถึงทุกวันนี้ค่ะ วันนี้ขอปิดท้ายกับคติธรรมที่ว่า เราสร้างไว้อย่างไรก็จะได้รับผลอย่างนั้น ถ้าทำบาปความชั่วทำให้เกิดทุกข์ เราก็จะได้รับผลของกรรมนั้น ทำความดีทำให้เกิดความสุข ก็จะได้ความดีตอบสนองในทางที่ดี หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโป